สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับช่วงเย็นๆนะครับคลิปนี้พามาเพิ่มความสว่างนะครับให้บริเวณ ข้างห้องครัวนะครับที่เพิ่งทำเสร็จไปนะครับวันนี้มาติดไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ตัวไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น 40S ของแบรนด์บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเองนะครับตัวนี้ทำแล้วก็จัดจำหน่ายเนี่ยผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายมาตั้งแต่ต้นปีนะครับก็ขาย ไปเรื่อยๆนะครับผลตอบรับจาก ลูกค้าที่ใช้นะครับก็ บอกว่าโอเคนะครับดีมากๆนะครับรุ่นนี้ทำมาขึ้นให้สว่างถึงเช้า 100% สเปคจะเป็นอย่างไรนะครับผมราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ ขนาด รุ่น 40S นะครับ 40S ขนาด 40 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นตัวโคมไฟนะครับข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ อยู่ข้างหลังนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 11.1 โวลต์เป็นลิเธียมไอออนไม่มีรีโมทนะครับไม่มีรีโมทก็คือการเปิดใช้งานจะมีปุ่มข้างหลังอยู่ตรงนี้นะครับกด1ครั้งไฟจะสว่างนะฮะจากนั้นเรา ต่อไฟ แผง กับโคมไฟแล้วมันก็จะดับเป็นโหมดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดเองอัตโนมัติไม่มีรีโมทที่เราจะสั่งการเปิดได้นะครับเน้นติดตั้งแล้ว เป็นไฟเข้าสวนไฟ เข้าบ้านหน้าบ้านข้างสวนไปเลยนะครับไม่มีรีโมทที่จะเปิดปิดถ้าจะปิดก็คือต้องไปปิดที่ตัวโคมไฟเท่านั้นนะฮะอันนี้ตัวโคมไฟนะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะฮะ ทีนี้ตัวแผงครับผมนะครับตัวแผงตัวนี้ ให้ไปที่30วัตต์แต่เป็นแผง18โวลต์เลยแผง18โวลต์ก็เป็นแผงที่ใช้กับชุดนอนนาอย่างเช่นแผง100วัตต์120วัตต์นะฮะเนี่ยครับข้างในจะเป็น ด้านหลัง จะเป็นสเปคแผงนะครับ อาจจะไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวดูตามรูปนะครับ สายไฟเนี่ยให้ความยาว5เมตรนะครับทางลูกค้านะครับสามารถสั่งเพิ่มได้นะครับสูงสุด ไม่เกิน15เมตรก็คือสายจากแผงเนี่ยยาวไม่เกิน15เมตรนะครับบางท่านพื้นที่รับแสงแดดเนี่ยมันอยู่ไกลกับตัวสปอตไลท์นะครับก็สามารถสั่งเราได้เลยนะครับก็จะผลิต เป็นสายความยาว15เมตรไปให้เลยนะครับเพิ่มราคานะฮะตัวนี้ผมจำหน่ายอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับส่งฟรีช่วงต้นปีได้จัดโปรไปแล้วนะครับโปรก็หมดไปแล้วตอนนี้ก็คือ 3,990 บาทส่งฟรีนะครับยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับใครสนใจก็ Facebook แฟนเพจนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับหรือเบอร์โทรติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปนี้แล้วลองคลิกไปดูโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งกันซึ่งมันติดตั้งง่ายมากนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูก่อนนะครับเบื้องต้น เราขึ้นไปวางแผงบนหลังคานะครับบนหลังคาผมสมมุตินะผมวางแผงเสร็จแล้วจากนั้นเราทำการยึดขาโคมไฟนะครับโคมไฟอ่ะจะมีขาไปให้นะครับแต่ว่าผมยึดไว้แล้วนะครับยึดไว้แล้วแล้วก็ขาแผงเนี่ยก็จะมีไปให้นะครับติดไปให้พร้อมเลยนะครับสามารถถอดและยึด กับโครงเหล็กโครงเสาได้นะครับถ้าเราต้องการที่จะตั้งเสาวางแผงบนหลังคานะครับจากนั้น ยึดโคมไฟไว้จุดที่เราต้องการนะครับทำการเปิดโคมไฟก่อน เปิดไฟจะสว่างนะครับพอไฟสว่างนะครับเราเอาสายแผงมาต่อที่สายของโคมไฟได้เลยนะฮะ พอต่อไฟจะดับ แค่นั้นเองครับนี่ก็คือโหมดอัตโนมัติแล้วนะครับแล้วก็ขันเกลียวให้แน่นกันน้ำนะครับ โหมดอัตโนมัติพอมืดนะครับประมาณ 6:30 เนี่ยมันก็จะ สว่างแล้วนะครับแต่ละที่แต่ละช่วงอาจไม่เท่ากันนะครับใครลูกค้าที่ได้ไปก็คือ ประมาณ 6:20 ถึง 6:30 นะฮะตัว 40S ก็จะเริ่มสว่างนะครับ เดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะเดี๋ยวจะเอาแผงขึ้นบนหลังคาก่อน บริเวณที่จะติดตั้งครับผมคือจุดนี้นะครับจุดนี้ก็คือ นะครับข้างครัวตรงนี้นะครับอันนี้คือครัวนะฮะผมจะติดแล้วก็ส่องมาจุดนี้นะฮะมันก็จะได้ความสว่างบริเวณข้างครัวหน้าบ้านตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีไฟนะฮะ นี่ จุดที่ยึดขาผมยึดไว้แล้วนะอยู่ตรงนู้นยึดขาไว้แล้วเป็นโครงเหล็กใช้น็อตแปรนะครับยิงติดเข้าไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาแผงไว้บนหลังคาก่อนนะฮะตัวนี้ผมจะติดให้ดูแบบง่ายๆนะว่าหลังคาเนี่ย ถ้าเรา วางไว้เฉยๆเนี่ยมันจะได้ไหมนะฮะ ผมติดตั้งใช้งานมาเนี่ยผมวางไว้เฉยๆนะเดี๋ยวพาขึ้นมาดูข้างบน วิธีติดตั้งนะครับ เป็นไปได้ก็ให้วางจุดที่ แผงนั่นสามารถรับแสงแดดได้ทั้งวันนะครับ ประสิทธิภาพการชาร์จและการใช้งานก็จะ ดีและได้ยาวนานนะครับ อันนี้เรียบร้อยละ ผมวางเรียบร้อยแล้วนี่คือหลังคาห้องครัวแล้วก็จะมี ไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้เป็นแสงสว่างนะครับเรียงกันสังเกตว่าผมวางไว้เฉยๆนะครับตัวนี้ใช้งานมา เกือบ2 ปีแล้วนะครับก็วางธรรมดาฝั่งนั้นด้วยนะฮะสังเกตไม่ได้ยึดอะไรนะครับอยู่นะฮะแต่ว่าใครจะยึดน็อตยึดอะไรนะก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเพื่อบางทีบางพื้นที่ลมมันแรงมากนะฮะลมมันแรงมาก ผมจะ เนี่ยวางไว้แค่นี้เองครับวางแล้วก็กันไม่ให้มันถลายลงมาแผง30 วัตต์เนี่ยมันค่อนข้างหนักนะครับค่อนข้างหนักนะฮะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็ไปยึดโคมไฟแล้วก็ต่อสายเข้าระบบนะฮะ อันนี้ที่ ขายึดโคมไฟนะครับเป็นน็อตสกรูเหมือนที่ผมยิง ใช้ช่างใช้ยิงตัว ไม้ระแนงนะครับยิง2ตัวนะครับยิง2ตัวก็อยู่แล้วนะฮะมีแหวนรองนะครับแหวนรอง น็อตด้วยอันนี้ผมซื้อมาต่างหากนะครับ หรือจะไม่รองก็ได้นะครับหาน็อตไม่รองก็ได้นะฮะ เอาไปติดกันได้ง่ายๆไม่ยากนะครับถ้าต้องยึดก็ยึดนะฮะถ้าต้องยึดกับเสากับไม้ก็เอาน็อตยึดเสายึดไม้ไปยึดมันนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวขึ้นยึดตัว โคมไฟนะฮะ ตั้งฐานให้แข็งแรงก่อน ประแจเลื่อน1ตัวนะครับตัวเดียวจบครับตัวนี้นะฮะสำหรับการยึดตัวโคมกับขามันนะฮะ ปุ่มเปิดนะครับปุ่มเปิด เราจะเอาไว้ด้านล่างนะ คลายน็อตก่อนนะฮะ กล้องไกลนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ที่สูงนะฮะ ใกล้ๆนะครับ น็อตตัวนี้จะมีน็อตตัวนี้อันหนึ่งนะฮะ มี2ฝั่งนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยงานติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างกันครับผม
นี่คือความสว่างจริงนะครับขณะการใช้งานนะครับความสว่างเนี่ย ก็ ชัดเจนนะครับ จากระยะที่ติดตั้งนะครับยิ่งติดตั้งต่ำๆนะครับไฟจะยิ่งสว่างได้พื้นที่ชัดเจนนะครับแต่ การกระจายแสงก็จะไม่ได้ไกลนะครับ เราอยากให้การกระจายแสงได้ไกลๆไม่เน้นความสว่างที่ชัดเจนในพื้นที่เราก็ ติดตั้งสูงได้นะครับตัวนี้2เมตรกว่านะครับซึ่งสเปคนี้ได้ 4-5 เมตรเลยนะครับกรณีที่อยากเอาไปทำเป็นไฟถนนนะครับไฟเข้าสวนไฟทางเดินนะครับได้หมดเลยเพราะว่าเขาเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ที่ตัวสปอตไลท์ และแผงแยกกันนะครับสามารถที่จะติดใต้อาคารตัวสปอตไลท์ตัวโคมไฟเนี่ยอยู่ด้าน ใต้ชายคาแล้วก็เอาแผงไว้บนหลังคาได้นะครับ อันนี้มาใกล้ๆนะฮะ ตรงนี้จาก ด้านใต้ของ โคมไฟสปอตไลท์นะครับ ในครัวนู้นจะมีสปอตไลท์ตัวหนึ่งนะครับผมไม่ได้ปิดนะฮะก็อาจจะ สว่าง ตัวนั้นจะ มีความสว่างอยู่นะครับไม่ใช่ว่าตัวนี้สาดไปชัดเจนตรงนั้นนะฮะก็ พิจารณาดูนะครับ อันนี้ไปตรงๆไปนู่นเลยนะฮะ นี่คือความสว่างจริงนะฮะ ในช่วงหัวค่ำ เพิ่มความสว่างให้พื้นที่นะครับที่ไม่มีไฟถึง นะครับอยากติดตั้งให้มันสว่างนะครับหน้าทางเข้าบ้านมันมืดนะครับหลังบ้านมันมืด หรือทางเข้าสวนมันมืดสัญจร ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับก็สปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับตอบโจทย์มากในพื้นที่ที่ไม่มีไฟถึงและสะดวกติดตั้งง่ายนะครับตัวนี้สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งานเนี่ย มากกว่า3ปีแน่นอนนะครับแล้วก็แผงเนี่ย อายุการใช้งานมากกว่าตัวแบตเตอรี่อยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับแบตเตอรี่เสื่อมส่งเปลี่ยนได้นะครับใช้งานได้ต่อมีปัญหาส่งเคลมส่งเปลี่ยนส่งซ่อมได้เลยนะครับ โอเคครับผมใครสนใจนะครับชุดนี้ 40s นะครับ40 วัตต์ นะอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับส่งฟรีไม่มีเก็บเงินปลายทางครับผมนะครับสนใจสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับหรือรายละเอียดเบอร์โทรติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับคลิกไปดูได้นะครับประกันให้1ปีแต่ว่าส่งซ่อมส่งเปลี่ยนนะครับได้ตลอดอายุการใช้งานเลยถ้ามีปัญหานะครับขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ